อ้าวเราไม่มีนกอ่ะ
ดอกไม้สีชมพูดอกไม้สีชมพู
ไม่มีนกอะลูก
มันก็ไม่มีโน้ตนะพี่คนนั้นก็ไม่มีโน้ต ลุงบอยก็ไม่มีโน้ต พี่ลุงบอยก็ไม่มีโน้ต
มีคนด้วย
พี่เพ กับลุงบอยปกป้องหนูสิ
ใช่เดี๋ยว
เป็นความคิดที่ดี
ใช่
ว้าวดอกไม้ช่วยจังเลยอ่ะ
จูเนียร์ระวังนะลูกมันมีคนใจร้ายด้วย
อ้าวมันมีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันมีไปหาปืนมาปกป้องหนูก่อนนะ ว้าย คนใจร้าย คนใจร้าย คนใจร้ายตายแล้ว มามีนี่แหละที่ใจร้าย <laughs> มา
เราไปเข้าประตูมิติก่อน
โอเค ไปเลย
เราจะมีพลังวิเศษไหมนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นไหมนะ
เกิด อ้าว
อ้าว อ้าว
อ้าว
พี่แพรมาดู มาลองดูประตูมิติดิ
<laughs>
ประตูมิติอ่ะ
ฮึบ เอ๋
เอ๊ะ
เข้าไป กดปุ่มตรงกลางอะลูกมันจะวาร์ปไปเลย เนี่ยวาร์ป อ้าว อ้าว
และตอนนี้นะคะ ลุงบอยก็เอาจูเนียร์ไปแล้วนะคะ
ไปสิลุงบอย มา
เอาเรียบร้อยค่ะลุงบอยดาว
มันตามมาแล้ว ลุงบอยได้ลงช่วย
มาดูกันค่ะว่าจังหวะนี้น้องจูเนียร์จะช่วยลุงบอยได้ไหม
ช่วยเลยลูกช่วยลุงบอยหน่อยเร็ว
นี่ค่ะทุกคนน้องจูเนียร์อยู่บนสะพานกับลุงบอยสองคนนะน้องบอดน้อยจะชุบลุงได้ไหมเนี่ย
ชุบได้ไหม กดหัวใจชุบเลย เออ จูเนียร์ก็ชุบเป็นนี่นะ
แล้วน้องจูเนียร์ก็ชุบลุงบอยได้ด้วยนะคะ แต่ว่าน้องก็พันยาไม่ทันนะคะ เพราะว่าวงบีบแล้วค่ะ ทีนี้ลุงบอยก็เลยตัดสินใจขับรถไปชุบค่ะ ส่วนพี่ก็ดีดเข้าวงไป มาดูกันค่ะว่าน้องจะพูดว่าอะไร
ลุงบอยค่ะไปซื้อหนูได้ไหมอ่ะ
ได้ ลุงบอยชุบได้เห็นไหม ลุงบอยชุบแล้วก็ต้องขอบคุณค่ะ รู้ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะลุงบอยที่ช่วยชีวิตหนู ไม่ใช่
ครับผมคนสวย
ช่วย
ค่ะลุงบอย
ถูกแล้วลูก มันมีแค่ขำเพราะหนูน่ารักไง โอ้
เจอคนอีกแล้ว
ไม่เป็นไร
ชุบให้อย่าลุงชุบให้
ลุงบอยชุบได้อยู่
ลุงบอยชุบอีกแล้วเหรอ
ใช่
ให้ลุงถึงตัวกูแล้
อุ้ยมีคนด้วย
วเตรียมตัวนะเกิดแล้วนะเกิดแล้วนะ